สวัสดีครับวันนี้ก็ นี้เราอยู่กันที่วัด โป่งขนมจีนนะครับ กำลัง อยู่ที่งาน ทอดกฐินประจำปี 2568 นะครับ วันนี้กำลังจะ เข้าพิธีการแห่ มาดูบรรยากาศครับ เริ่มแล้วครับ มีน้องๆจากโรงเรียนแก่งหางแมว วิทยาคาร มาด้วยนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะแห่ ตรงนั้นนะครับบรรยากาศคร่าวๆของวัดโป่ง โป่งขนมจีน ทอดกฐินปี 2568 นะครับจังหวัดจันทบุรี
เจ้าภาพเป็นใครเจ้าภาพเป็นใครอ่ะ
เจ้าภาพก็เป็น
คุณมานพ
คุณมานพกับคุณ
ธีรภพ
กับใครนะ กับภรรยาของคุณมานพนะครับใช่
จอย
แล้วก็คุณธีรภพ
แล้วคนที่เรา
และคุณสาวิตรี Krit Nipunpart นะครับ ใช่ผมก็
เหนื่อยแล้ว
ไปตามมาเท่านั้น
อุ้ยยายเก่งมากยายเดินขึ้นได้โอ้
ใช่ อากาศดี โชคดีที่ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ วัดนางแอ่น เดี๋ยวเราลองขึ้นไปกันดีกว่า
หรือไม่ก็หางไปต่อนู่นเลย หางไปต่อนู่นหางไปต่อนู่น
เจอคุณธีรภพแล้วครับ นี่คุณใส่เสื้ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ใส่เสื้อวงนี้เขาไม่ได้อยู่แล้ว วงนี้เขาปิดตัวเองไปแล้ว
ในตำนาน
เขารวยเขารวยแล้วเขาเลิกไปแล้ว
มันวง
เขาดังไปแล้วเขาดังไปแล้ว
อะไรครับเนี่ยโบ
โบบี้บี้อะไรลี
โรบี้ทรีฟ ไป ใส่กันแล้วครับ แต่อย่างรุนแรง รอบที่สองมาแล้วครับรอบที่สอง แต่คนก็ โชว์สเต็ปกันนะครับ ครื้นเครงคึกครื้น คล่องแคล่ว ไม่คลองแคลง
ไปเลยไปเลยเพื่อน
เราเหมือนกันเด้เลย
ไปก่อน
เดินด้วยครับวันนี้ รอบนี้ วิดีโอ
สดชื่นสดชื่น หนาวเหน็บ สดชื่น
หน้าตาดูอิ่มบุญกันนะครับวันนี้ อิ่มบุญเลยอิ่มบุญมาก อากาศดีครับ รอบที่สอง เริ่มได้ เป็นปีแรกของผมด้วยปกติยาย จะทอดคนเดียว ยายทอดประจำผมไม่เคย ปีนี้แหละครับ ทอดกฐิน หลังจากนี้คือไปทอดตรงไหนกันคะ
ในโบสถ์ในโบสถ์ในโบสถ์
มันไม่เหม็นเหรอ
เหี้ย บาปกรรม พอถวายกฐินเสร็จปุ๊บก็ รับกฐิน ก็ พระสงฆ์ก็จะไปทำพิธี ในเขาเรียกว่าในหมู่สงฆ์ในคณะสงฆ์ แล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี
โอเค
แค่นั้นเอง น่าจะไม่เกินเที่ยง
เดี๋ยวเที่ยงตอนนี้เป็นเวลา
ไม่เกินเที่ยงอยู่ไหน
9:30นะครับ 9:30แล้ว เดี๋ยวเที่ยงก็อีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวต้องอีกขออีกทีนึง ได้
เจ๊พี่เบิร์ด ยายหนึ่งสองสาม
ให้ยายโฮยายโฮนะครับ
ไม่จะจอยนึกว่าเอาพัชราภามาเนี่ยจะหมวยเนี่ยมีแต่คนตาม
ตรงครับ มาแล้ว ไปครับผม ลงไปกันต่อ เรียบร้อยครับโอ้เหมือนจะมีมาอีก เหมือนจะมีมาอีกนะครับ โอ้โห ลำบากกันไปเลย ลำบากกันไปเลย ผมว่าจะหยิบสักอันหนึ่งเลยนะครับจะโผล่มาบ้างไหม ดีครับ นี่หน่อยเร็ว ไม่ได้หมดแล้ว หมดแล้ว
ครับคุณไพบูลย์ พี่สุชาติครับช่วยดูสิ่งของเข้ามาประจำที่ด้วยนะพี่นะ
เรียบร้อยครับเกลี้ยงแล้ว
ที่มาให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานให้ความฟื้นฟูของจิตใจนะครับนะ
เกาะขวางจันทบุรี ก็ห่างจากนี่ประมาณ 40-50 โลเลยนะครับปานไกลมาก
ก็อย่าลืมรับทานอาหารด้วยกันนะครับแปรวงครับนะก็
ถือว่า
เสร็จสิ้นแล้วในขณะนี้นะก็ถือว่าเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนั่งตามอัธยาศัย
คนเยอะมากนะครับ ได้ยินป้าผมคุยเมื่อวานมีคนมาที่วัดนี้
ใครจะไปห้องน้ำเรียนเชิญนะครับไปห้องน้ำ
8 คนเองนะครับ ใช่แต่ว่าวันนี้คือ
นะครับจะสนทนาพูดคุย
แน่นจริงๆ
ก็ได้ระยะหนึ่งครับเดี๋ยวเข้าสู่พิธีการ
แน่นมากเค
จะได้เรียนให้ท่านได้ทราบกัน
เมทำไร เคเม โอ้โห
โดยคณะกรรมการท่านเจ้าอาวาสผู้ช่วยท่านเจ้าอาวาสครับท่าน
เยอะมาก คนเยอะมาก
มีความตั้งอกตั้งใจที่จะช่วยซึ่งวันนี้พระครูประหลัดชัยรัตน์ปริจาโน
เราก็หิว น้ำมาก
รองเจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมว
หาน้ำกินก่อนนะครับทุกคน
เลขานุการ
วันนี้ก็มา
ลำดับต่อไป
รับฟัง
ขอเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญเรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ
พระสวดนะครับ
ที่โต๊ะตั้งองค์กฐินที่สองและขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนัทยาพระรัตนตรัยที่โต๊ะตั้งองค์กฐินที่สามขอเรียนเชิญครับ ธีรภพนิพุนพัฒน์ขอขอบคุณผู้ชมในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้
ตอนนี้ก็
รวม 2 ยอด
กำลังประกาศ ยอดกฐินนะครับ
2,345,915 บาทณตอนนี้
2,300,000 บาทโอ้โห
นะครับ
เยอะมากคนใจบุญเยอะมาก
ก็ อีกครั้งหนึ่ง 2 ล้าน
โอเค
ตัวเลข3ตัวต่อมาคือ345และ3ตัวท้าย915ครับรวมแล้วจองบ้าน345,915 บาท นะครับถ้ามีการทำอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ได้
อนุโมทนาสาธุกับ
หนึ่งสองสาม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 
ตัวนี้อ่ะ
เรียบร้อยนะครับ จบกันไปแล้วสำหรับ กฐินปี 2568 ที่วัดโป่งขนมจีนนะครับ เขายีกา ขายอะไรไหมอ่ะ เฮ้ย
เออ
บ้าน
น่ะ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 ตรงนั้นน่ะมันมีที่นั่งไหมที่เขาเป็นลานป่ะน่ะ รีสอร์ท
เฮ้ย จอดได้ปะ
รีสอร์ท
นอนไหมนอนไหม
อยากเอาบองมาโยนน่ะ
ว้าว โอ้ไอตรงพอเป็นตรงนี้ก็ไม่สวย
เนี่ยแหละไปฝันบ้าน
ไม่เราถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนว่าเราทำ
ซับซับซับ